ฟีนีลคีโตนูเรีย เป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับความบกพร่องทางเมแทบอลิซึมของร่างกาย โรคนี้ถ่ายทอดทางโครโมโซมทั่วไป ซึ่งไม่ใช่โครโมโซมเพศ ควบคุมด้วยยีนลักษณะด้อย โดยโครโมโซมดังกล่าวมีความบกพร่องของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฟีนิลอะลานีนไฮดรอกซิเลส ผู้ที่เป็นโรคนี้จึงไม่สามารถสร้างเอนไซม์ดังกล่าวได้ มีผลให้ไม่สามารถย่อยสลายกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีนไปเป็นไทโรซีนเหมือนคนปกติ จึงเกิดภาวะฟีนิลอะลานีนสะสมในเลือดมากผิดปกติ และมีกรดฟีนิลไพรูวิกและกรดอินทรีย์อื่นปนในปัสสาวะ รวมทั้งอาการโลหิตเป็นพิษ โรคฟีนิลคีโตนูเรีย อาการ สาเหตุ และการดูแลรักษา อาการของโรคฟีนิลคีโตนูเรียที่อาจสังเกตได้มีดังนี้ 1. สั่น 2. ชัก 3. สมาธิสั้น อยู่ไม่สุขหรืออยู่ไม่นิ่ง 4. ผิวซีด ผมสีอ่อน หรืออาจมีแผลที่เกิดจากผิวหนังอักเสบ 5. ลมหายใจ ผิวและปัสสาวะมีกลิ่นสาบหนู 6. ร่างกายเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ สาเหตุของโรคฟีนิลคีโตนูเรีย เกิดจากความบกพร่องของยีนที่ไม่สามารถสร้างเอนไซม์เพื่อช่วยสลายกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีนได้ จึงทำให้มีการสะสมของฟีนิลอะลานีน ผู้ป่วยอาจมีสารดังกล่าวในปริมาณมากจนเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง หรือสารอาหารที่มีส่วนผสมของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่มีส่วนประกอบของแอสปาร์เตม และอาจส่งผลให้เซลล์ประสาทบริเวณสมองได้รับความเสียหาย หรือเกิดอาการของโรคอื่นๆตามมา โดยยีนต้นเหตุที่มีความบกพร่องนี้ถูกถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรม เมื่อทั้งพ่อและแม่ของเด็กมียีนที่ผิดปกติ แต่หากพ่อหรือแม่เพียงคนใดคนหนึ่งมียีนดังกล่าว เด็กจะไม่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคฟีนิลคีโตนูเรียแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม เด็กอาจเป็นพาหะส่งผ่านยีนนั้นไปสู่รุ่นลูกต่อไปได้ การดูแลรักษา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ชีส ถั่วเหลือง ไก่ และปลา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารให้ความหวาน เช่น น้ำตาลเทียม น้ำอัดลม และโซดา ควรเสริมกรดอะมิโนที่มีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกาย ยา วิตามิน หรืออาหารบางชนิดอาจมีสารให้ความหวาน มีกรดอะมิโน หรือนมผงพร่องมันเนย ทารกที่เป็นโรคฟีนิลคีโตนูเรียต้องดื่มนมพิเศษที่สกัดสารฟีนิลอะลานีนออกไปแล้ว
PKU is typically done as part of routine newborn screening, approximately 24 hours after birth. Screening is done by taking a small blood sample from a heel stick and measuring blood phenylalanine levels by a simple laboratory test. If the screening test shows high levels of phenylalanine and low blood tyrosine, a different method is used to repeat the measurement of the blood amino acids and to confirm the diagnosis. First-line therapy for PKU is the low phenylalanine diet. This includes medical foods such as low or no phenylalanine medical formulas that are a synthetic form of protein, and foods modified to be low in protein. All high-protein foods such as meat, fish, eggs, and dairy are eliminated from the diet. Measured amount of some grains, vegetables, and fruits are allowed, depending on the individual patient's tolerance of small amounts of phenylalanine. Each patient will need to customize the amount of phenylalanine dietary intake with medical professionals according to their individual needs.